สวัสดีพี่น้องปองไปครับมื้อนี้โอ้ ยอดลงไฟวะนี่ อ้าว ครับบรรยากาศท้องให้ท้องหน้าครับพี่น้องครับ มาตกกาครับวันนี้ครับ โอชิพี่บ้าจูดงไฟขั้วยก็ตื่น อ้าว หมอนั่นเฮ็ดหยังนอนี่เนาะหมานอยู่วะหมานอยู่วะหมานอยู่บ่ครับ ว้าโอ้ไปไปตกกาบานนี่ครับ
มาตกกาครับพี่น้อง
ครับเป็นอยู่ตัว
บ่เป็น
ร่องเหรอ
เดี๋ยวมันเข้าป่า
ตกกาครับตกกาตกกากัน ไหนก็ไล่หลาย ตกกาตกกาตอนขั้นนะครับนี่ ร้านไทยกับเกลือบ่แล้วกับพี่น้องปืนแตกครับ ร้านไทยเกลือบ่แล้วกับขี้เมาปืนแตก เอาไปแล้วละ ตอนขั้นพอเดียวนะ
เอ้าอีหยังล่ะนั่นเป็นหยังล่ะคือหลุดจังซั่น
มาบอกขี้เมาลูกปืนแตก
มาขี้เมาจังได บ่จักฝานไถบ่
ฟานไทยขี้เมาไทยรอบสุดท้ายเกือบบ่แล้วเบิ่งดิ
โอ้ย
ลูกปืนแตก
มึงแน่พี่น้อง
บ่มีแนวแก้โอ้เจ๊ เอามานำหมดแล้วแนวแก้
แนวแก้มันก็บ่แม่นส่งแล้วบ่สิได้แก้
เรื่องงานจนหลุดนี่โอ้ย เอาใครอยู่รอบแล้วอยู่ครับแล้วอยู่ ยังแต่ขาดครับตกกาครับพี่น้อง อืมขั้นตอนการหว่านกาครับ เอาทีซ้ำแขววิเสเนียดก็ได้ครับ ทีซ้ำขนแมวก็ได้ อ้าว สุดยอดฝีมือครับตกไก่นี่ลกง่ายครับ ครับสุดยอดฝีมือครับการหว่านกาครับ ตกกานี่ลกง่ายง่าย คันแม่นผมหว่านนี่ บ่งามครับห่างคันลุงเลาหว่านนี่งามงามลกก็ง่าย กาก็งามเอาเจ้าลุงเจ้า บ่แม่นตั๋วใส่ลุงบ่ว่า <laughs> บ่ได้ตั๋วครับผู้เพิ่นหว่านกางามครับเอาเจ้าลุง ครับขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกการคอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พระเอกคนเดิมนะครับส่อยเอกคนเดิมหรือว่าส่อยเอก ชาแนล ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ